ชิบหายแล้วไงมึงยังจะมาแจกเว็บโปรกันเหรอวะเฮ้ยมันต้องด่ามันหน่อยแล้วไอ้พวกนี้ เอ้าพิมพ์ไม่ได้เฉยเหรอวะ อะไรเนี่ย เอ้ยมึงจะมาแจกทำไม แน่พิมพ์ไม่ได้ต้องอย่างนี้ นี่มึงเอาไป ครูไวอ่าฮะไอ้แฟดมา เนื่องจากจะเปิดเทอมแล้วนะฮะ มันก็เป็นความภาคภูมิใจนะฮะที่รอมานานอัดอั้นก็ซึ่งเด็กเรียนมันจะไปเรียนแล้ว <laughs> ซึ่งโอ้โหช่วงปิดเทอมนะรู้ไหมโปรมันโคตรเยอะเลยนะฮะเนื่องจากเกิดจากพวกเด็กเรียนนะฮะมันไม่ไปเรียนกันนะฮะซึ่ง ตื่นมาปุ๊บมันวิ่งเข้าร้านเกมฮะโอ้โหแล้วแม่งซื้อบัตรทูมาเติมโปรนะฮะคิดดูฮะโอ้โห50ทูฮะมันเติมครั้งหนึ่งแม่งชนะได้ทั้งคนเติมเป็นพันนะฮะโอ้โห นี่ฮะสิ่งที่รอมานานพวกมึงตื่นแต่เช้าจะได้ไปเรียนจะได้ไม่ต้องมาวิ่งเข้าร้านเกม <laughs> ลดภาระโปรไปได้ 50% เลยนะฮะบอกเลยว่าโคตรสะใจ <laughs> กูต้องทนทุกข์ทรมานมานานแค่ไหนในช่วงที่พวกมึงปิดเทอม <laughs> จากอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะว่าไอ้พวกที่มันเล่นโปรนะฮะถ้าไม่ได้เล่นโปรก็อย่าเดือดร้อน <laughs> ต่อไปนี้เราก็ โล่งเลยนะฮะตื่นแต่เช้ามาโอ้โหนั่งเล่นคงไม่เจอโปรเหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะเจอแม่งตั้งแต่ตี 5ยัน6 โมงเย็นนะฮะโอ้โหแม่งช่วงปิดเทอมนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> โอ้ดีครับแม่งจะมาแจกเว็บโปรอีกไอ้ ครูไวฮะครูไวอ่ะไวไวอะไรประมาณนี้นี่อยากจะด่ามันจริงนะฮะมันจะแจกอะไรนักหนานะฮะโอ้โหหน้าทืบหน้ามันจริงๆนี่ โอ้โห จะเปิดเทอมแล้วก็ตั้งใจเรียนนะฮะ เป็นไปได้ไอ้พวกที่เล่นโปรมึงอยากเข้าเกมเลยนะฮะโอ้โห เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่าปิดเทอมมึงค่อยมาเล่นใหม่เข้าใจ ทุยไม่ใช่แล้วนะฮะก็คืออยากให้ พวกมึงไปเรียนแล้วจำอ่านหนังสือเข้าสมองนะฮะว่าสิ่งไหนดีไม่ดีนะฮะเช่นเล่นโปรอะไรประมาณนั้นโอ้โหแม่อยากจะบอกว่าใครที่เล่น PB ในช่วงปิดเทอมนี่เป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากเลยนะฮะ มันโคตรเยอะอะโปรอะบอกเลยว่าโคตรฮะจนหลายๆคนนี่โอ้โหว่าไงอะเติมทิ้งไว้ก็ไม่เล่นนะฮะเข้าไปเจอโปรครั้งหนึ่งยิงโดนมันยิงหัวถึงอ้าวกูออกเกมแล้วไม่เล่นแม่งทั้งวันนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจโอ้โห เปิดเทอมแล้วเว้ยโอ้โหสุดยอด <laughs>